สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับการเปิดเซิร์ฟไทยอย่างเป็นทางการนะคะ นี่คือเกม Douluodalu เซิร์ฟไทยและเวียดนามนะคะทุกคน อันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟไทยนะ ก็คือตัวอักษรทุกอย่างเป็นไทย และที่เราดีใจมากๆ แบบว่าอย่างที่แบบลุ้นมากๆเลยก็คือ พากย์ตัวละครทั้งหมดเป็นภาษาจีนตามอนิเมะเหมือนเดิมทุกคน มันดีใจมาก บอกเลยว่า มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ตอนนี้มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วว่า จะย้ายมาเซิร์ฟไทยอย่างเป็นทางการนะคะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตรงนี้เลยก็ วันนี้ ด้วยความรวดเร็วจะมาบอกทุกคนว่าห้ามพลาดอะไรในการเปิดเซิร์ฟนะคะ ทุกคนห้ามพลาดจริงๆ พลาดแล้วพลาดเลย ไม่มีการกู้ใดๆคืนกลับมาได้อีกนะคะ ขอแจ้งตรงนี้เลยนะ เริ่ม ห้าวเทียนแผงฤทธิ์ ตรงนี้ ถังซานค้อนของเราทุกคนมีเวลาแค่ สิบสี่ วันเท่านั้น ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สอง วันนะคะ ก็คือเมื่อวานที่เปิดเซิร์ฟวันแรก และวันนี้ที่เปิดเซิร์ฟวันที่สองนะคะ ตอนนี้เหลือระยะเวลา สิบสอง วันสุดท้ายนะคะ มีเวลาแค่ สิบสอง วันเท่านั้น เราต้องทำทั้งหมดนี้เลย ก็คือจนไปถึงวันที่เจ็ดเนี่ย มันจะเปิดปลดล็อก เปิดปลดล็อกถึงวันที่เจ็ดนี้นะคะ ตอนนี้ผ่านมาสองวันแล้วเราค่อยๆตะเวนทำไปรีบทำเท่าไหร่ยิ่งดี ใครที่ทำแต่วันแรกดีมากๆนะคะ แต่เผอิญเราเพิ่งมาเริ่มเล่นวันนี้วันแรกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานจริงๆลงไปแล้วแหละ เป็นอรชรเซิร์ฟหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้เพื่อนเราเองเนี่ยแหละ เข้าไม่ทันนะคะ ทุกคนเซิร์ฟเต็มเร็วมากๆนะคะ ตอนนี้เราเลยมาอยู่เซิร์ฟกระต่ายอรชรที่สิบนะคะ ทุกคนใครอยากตามมาเล่นก็มาอยู่เซิร์ฟนี้กันได้นะ เราสร้างกิลด์ด้วยเดี๋ยวไว้แนะนำกิลด์ให้ฟังอีกทีนึงโอเค เอาอันนี้ก่อน สิ่งที่ห้ามพลาดเห็นปะ สิ่งที่เราจะได้คือตั๋วและตัวละครถังซานได้ไปเลยตัวหนึ่ง ได้ไปเลยทันทีนะคะ สามดาวเหลือง และถ้าหากว่าใครอยากจะอัพตัวละครถังซานค้อนตัวนี้ให้เก่งขึ้นนะคะ สิ่งเราต้องทำคือใช้เงินค่ะ อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจทุกคน นอกจากการใช้เงินเพื่อเติมสะสมตรงนี้ และจะได้ถังซาน ค้อนเป็นจิ๊กซอว์มาเพื่ออัพดาวนะคะ เรามีอีกวิธีหนึ่งคือเพียงเติมครั้งแรกเท่านั้น ในราคาต่ำสุดคือเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูช้อปปิ้งกันว่าใครควรจะช็อปอะไรตรงไหนนะคะ เดี๋ยวพาไป ราคาถูกสุดก็ได้ถ้าใครไม่อยากเป็นสายเติมจริงๆ แต่เพื่ออัพตัวละครถังซานค้อน ถ้าใครอยากเล่นถังซานค้อน และเป็นสายฟรีนิดๆ นิดๆนะใช่ว่านิดๆและ เพราะว่ามันต้องเติมหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อทำการปลดล็อก เปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเราเข้ากิลด์นะคะทุกคนเราจะได้เหรียญสีเทามานะคะ นั่นก็คือแบบนี้ เข้ากิลด์นะคะ เหรียญที่ได้เป็นเหรียญนี้นะคะทุกคนสีเทาแบบนี้ มันจะเวลาเราลงกิลเนี่ยมันจะสะสมมันก็จะมาสะสมในนี้ตึ้งตึ้งแต่บอกเลยสายฟรีนานมากนานจัดๆเลยค่ะกว่าจะได้นะแต่อดทนสายอดทนก็เล่นตัวอื่นรอไปก่อนนะคะก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะอัพของมันเองโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยแต่เสียแค่รอบแรกเท่านั้นจบ จบเลยแค่นี้นี่คือสิ่งที่ห้ามพลาดมีครั้งเดียวมีแค่เปิดเซิร์ฟเท่านั้นนะคะถ้าหากพลาดตรงนี้ไปแล้วมีวิธีได้อีกอย่างเดียวคือเติมเงิน เติมเงินเรื่อยๆจนปลดล็อกตัวนี้นะคะรู้สึกว่าจะราคา ราคาเท่าไหร่น่าจะ สองพัน ได้มั้งน่าจะ สองพัน นะเราว่า สองพัน น่าจะได้น่าจะได้ถังซานตัวนี้ไม่รู้ไม่รู้ สองพัน หรือ พันหนึ่ง อ่ะเออประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถ้าคราวนี้ใครอยากรู้ว่าแต่ละ quest เฮ้ยทำยังไงมันคือหัวข้อทำอะไรยังไงบ้างส่วนใหญ่นะคะทุกคนมันคือกิจกรรมประจำวันที่เราลงกันนี่แหละแล้วก็ผ่านเนื้อเรื่องที่เขากำหนดนะคะว่าต้องผ่านเนื้อเรื่องเท่าไหร่ต้องเลเวลเท่าไหร่วิญญาจารย์แต่ละคนต้องอัพไปถึงขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ซึ่งก็ดูอ่านกันได้เลยนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างจริงๆก่อนหน้านี้ของไต้หวันเขาเคยมีทำกันมาแล้วนะเพราะว่าอย่างตอนเราเล่นของไต้หวันเนี่ยเพื่อนเราได้จีนเพื่อนเราก็มานั่งแปลให้แต่ละอันนะว่าอ่ะอันนี้ต้องไปอะไรยังไงบ้างอันนี้ก็ถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆว่าเอ้ยแล้วอันนี้ทำยังไงมันมันไปไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์ถามกันมาได้เลยนะคะเผื่อเราช่วยอะไรได้นะแล้วก็เอออีกเรื่องคือ เรื่องของไอ้ไอ้ตรงเนี้ยค่ะที่เราบอกไปว่า เป็นยังไงในการเปิดทำเนี่ยจริงๆในไต้หวันเนี่ยเราเป็นสายเติมนิดๆอยู่แล้วนะคะเราก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าไม่เติมเลยอ่ะจริงๆมันมีสิทธิ์ไหมที่จะขยับไปเป็นมือเอกได้อันเนี้ยไม่รู้นะคะไม่รู้จริงถ้าใครมีข้อมูลบอกเราด้วยนะเออจะได้แบบรู้มีข้อมูลเก็บเอาไว้เหมือนกันว่าอ๋อจริงๆสายฟรีก็เล่นได้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน อันต่อไปที่ห้ามพลาดเหมือนกันถ้าใครเป็นสายแฟชั่นนะคะ เข้าที่ตัวละครสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของเรานะคะเราพลาดในเซิร์ฟไต้หวันไปแล้วนะคะเราไม่ได้มาเราไม่รู้เหมือนกันว่าน้องตัวเนี้ยได้กิจกรรมมากิจกรรมอะไรแต่ตอนเราไปเล่นเรารู้สึกว่าเราพลาดน้องไปแล้วเราไม่ได้มานะคะเดี๋ยวมีคนอื่นนะได้แล้วเดี๋ยวรอดูกันว่า แต่ละตัวที่มาเนี่ยมันคือกิจกรรมอะไรซึ่งเหมือนกันพลาดแล้วพลาดเลยนะคะไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้นะทุกคนพลาดแล้วพลาดเลยกิจกรรมผ่านแล้วผ่านเลยนะคะอันนี้คือสามารถไปดูได้ของเซิร์ฟไต้หวันที่เราทำคลิปไว้นะน้องคนนี้มาจากกิจกรรมตรุษจีนค่ะอันนี้ได้ฟรีนะได้ฟรีนะคะทุกคนถ้าเราขยันลงน้องกระต่ายยังไม่รู้จ้าเดี๋ยวเรามาดูเซิร์ฟไทยกันนะว่าได้ยังไง โอเคต่อไปกรอบเฟรมนะคะทุกคนพวกนี้ได้จาก อันนี้ บัตรโบนัส ตรงนี้นะคะเนี่ย มันปกติสายฟรีอ่ะจะได้แค่ชั้นบนอย่างที่เราเคยอัดคลิปบอกไปได้แค่ชั้นบนเท่านั้นนะคะแต่เนี่ยแพ็กเกจถ้าใครอยาก ซื้อและคุ้มค่าที่สุดสำหรับเรามองว่าคุ้มค่าที่สุดนะคือพรีเมียมตัวนี้ราคาสามร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ดอกไม้และได้วงแหวนหมื่นปีและที่สำคัญกว่านั้นได้กรอบเฟรมทุกคนมันน่ารักมากมันมาแค่ ครั้งเดียวนะครั้งเดียวเท่านั้น เดาว่านะ ยังไม่เคยเห็นมาซ้ำใหม่นะยังไม่ได้ครบปีโอเคก็ไม่แน่ถ้าครบปีวนมาใหม่ไม่รู้มันจะมีมาซ้ำหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าที่เราเล่นมายังไม่มีมาซ้ำนะคะทุกคนมันจะไปแต่ละตัวละครตัวละครแล้วมันก็จะเปลี่ยนกรอบเฟรมไปเรื่อยๆตามกิจกรรมนะคะ อันนี้ที่บอกว่าดีเพราะว่าดอกไม้เนี่ยอัพความเก่ง ดอกไม้นี้อัพเก่งแบบจุกๆเลยอ่ะคือถ้ายิ่งเต็มเร็วก็คือเก่งมากนะแล้วก็ได้เพชรด้วยได้ไส้กรอกด้วยได้ใบม่วงด้วยที่ดีกว่านั้นคือในอนาคตถ้ามันมีแพ็คอื่นมาแพ็คอื่นที่เราเวลสูงขึ้นมันจะไม่ใช่วงแหวนมันจะไม่ใช่ดอกไม้แล้วคือต่อให้มันยังมีนะมันยังมีอยู่แต่สิ่งที่พิเศษคือมันจะได้เฟรมตัวละครในตัวอื่นๆและ กระดูกวิญญาณสีทองกระดูกวิญญาณสีทองที่เลือกได้ ทุกคนเลิศดีมากค่ะตัวละครตัวไหนอยู่เอาไปเติมให้มันเต็มนะคะมันก็จะได้เก่งขึ้นไวๆประมาณนี้นี่คือแพ็กเกจที่น่าซื้อที่สุดสำหรับเราที่มองไว้แพ็กเกจที่สองถ้าใครมองว่าเฮ้ยแพ็คนี้แพงอ่ะอยากเติมกรุบกรุบปะ เข้าที่มอนะคะแล้วก็กรุบกรุบของเราคือเก้าสิบเก้าบาทเอาอันแรกนี้เลย เติมเพชร ได้ทุกวันทั้งเดือนสามสิบเอ็ดวันต่อเนื่องนะคะก็คือเพชรหกสิบไส้กรอกหกสิบได้ทุกวันเก้าสิบเก้าบาทหรือคนที่แบบขยับมาตรงกลางหน่อยนะคะก็คือได้ตรงนี้แต่ว่าจะได้เป็นเงินสีทองแทนนะคะในอนาคตได้มันต้องมันจำเป็นต้องใช้เยอะมากนะอนาคตใช้เยอะมากแต่เกมนี้ก็แจกเยอะเช่นกันฉะนั้นเรามองว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่สำหรับเราตอนนี้ที่เล่นมานะคะจนถึงเวลหกสิบเนี่ยยังไม่เคยขาดแคลนเหรียญสีทองนี้เลยนะคะทุกคนก็โอเคมีอันนี้ต่อไปเป็น เอ่ออันนี้อันนี้เอ๊ะ ขอโทษทุกคนขอไป ด่วนมีอะไรชื่ออีกอ๋อ ร้านกิฟต์ร้าน gift box นะคะอยู่ตรงโบนัสปลุกพลังตรงนี้ ถ้าใครอยากสุ่มกาชารู้สึกไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ตรงไหนไม่อยากได้เพชรไม่อยากได้เงินแต่อยากสุ่มกาชามากตัวนี้คุ้มที่สุดมีครั้งเดียวเท่านั้นด้วยเหมือนกันแต่ไม่ซื้อตอนนี้มันก็ยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะมันเหมือนกับ เหมือนการเปิดตั๋วเปิดตั๋วว่าคุณอยากจะซื้อเมื่อไหร่ก็คือจะมีนะล่อตาล่อใจเราตลอดจนกว่าเราจะซื้อนะคะแต่ซื้อได้ได้ครั้งเดียวถ้าเป็นเจ็ดวันนะรู้สึกว่าเจ็ดวันจะซื้อได้ครั้งเดียวห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะต่อเนื่องเจ็ดวันวันละสิบห้าตั๋วเลยนะทุกคนแต่ถ้าใครซื้อกรุบๆก่อนนะคะก็คือสามวันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท และถ้าเราอยากได้คืออยากเปลี่ยนใจเป็นเจ็ดวันอะเราก็มาซื้ออันนี้มันก็คือเหมือนจะแพงขึ้นนิดนึงนะเออเหมือนจะแพงขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราต้องซื้อสองรอบแต่ว่าถ้าซื้ออันเนี้ยมันก็คือได้เลยเจ็ดวันตามนี้รู้สึกจะมีเท่านี้ นะ หมดละ มีแค่นี้เท่านั้นที่ควรค่าแก่การซื้อและห้ามพลาดกิจกรรมที่จะเปิดนะคะทุกคน โอเค ก็อันนี้มารีบบอกสำหรับอันนี้เพราะว่าถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยจริงๆ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะจะเป็นการพูดเกี่ยวกับทีมนิดๆหน่อยๆของเราที่ได้มาแล้วกันนะอ่ะตัวที่เราเปิดมานะคะที่ได้ สิบห้า ตั๋วแรกที่เขาบอก confirm เปิดตั๋ว เอส เอส อาร์ ได้นะคะ เราได้สิบใบแรกนะสิบใบแรกได้ได้อ้วนไฟมานะคะ แต่จริงๆอย่างที่อย่างที่บอกก่อนหน้านี้เราเล่นเซิร์ฟ เอออรชรหนึ่งนะคะ อันนั้นอะเปิดได้ลมนะหมาลมแต่ก็ดีใจมากที่ไม่ได้เล่นต่อนะคะ เพราะว่าไม่ชอบนางเขานะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเล่นเซิร์ฟนี้กับเพื่อนเออแล้วมันเข้าได้พอดีก็เลยอัดเล่นเซิร์ฟนี้กับเพื่อนนั้นเปิดได้อ้วนไฟดีใจมากเพราะจะเล่นทีมสื่อไลเคอร์เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ดีใจในระดับหนึ่งแต่อยากได้หมูไปกระจูชิงโอเค ไว้ค่อยรอเปิดกันอีกทีหนึ่งนะคะ ทิ้งท้ายทุกคนก็คือเรื่องของสำนักนะคะ กิลที่เราสร้างขึ้นเองนะคะ สร้างกับเพื่อนเพราะว่ารู้สึก นิดนิดนึงนะคะ ก็คือวันนี้ได้ทำการเข้าไปในกิลกิลหนึ่งแต่กลายเป็นว่า เราไม่เคยสร้างกิลเป็นหัวกิลมาก่อนนะ แต่วันนี้พอมันมีกิจกรรมกิลที่ต้องลงเก็บ เก็บไก่อะเออเก็บหมูกระทะอะไรนั่นอะกลายเป็นว่ามันมันเข้าไม่ได้อะมันเหมือนกับหัวหน้าหัวหน้ากิลไม่อยู่หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้แต่เราไม่มีการลงทะเบียนล่วงหน้า ไม่มีการแบบสามารถเข้าไปทำตอนสองทุ่มได้คือเสียใจมาก เราก็เลยมองกับเพื่อนไว้ว่า เอองั้นเราสร้างกันเองเลยดีกว่า แล้วก็จะได้ไปด้วยกันน่ะเออเพราะยังไงเรากับเพื่อนอะเล่นกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าเอองั้นเราทำเองดีกว่า เพราะว่าเราก็พอมีความรู้จากเซิร์ฟไต้หวันมาน่าจะ น่าจะไปด้วยกันได้กับทุกๆคนหวังว่าทุกคนจะอยู่ด้วยกันนะ ใครที่หากิวอยู่บอกเลยเราสายแฟร์นะคะทุกคนแต่สายแฟร์ที่ความเก่งมันจะตามมาเองถูกป่ะเพราะว่าเราซื้อไงเราซื้อชุดแฟชั่นเราก็จะได้ความเก่งมาด้วยเออ <laughs> ใช่ปะ เท่านี้เลยทุกคนจดกันทันไหมเดี๋ยวเราจะแปะแปะแปะขึ้นสรุปให้อีกรอบนึงอันแรกนะคะขวามือบนเป็นถังซานค้อนนะคะถ้าหากว่าเราพลาดนะก็คือพลาดไปเลยนะหนึ่งขั้นหนึ่งดาวหายไปเลยนะคะทุกคนอันที่สองคือตัวละครสัตว์เลี้ยงนะคะถ้าหากใครอยากได้ตามกิจกรรมนะตามกิจกรรมเท่านั้นตัวที่สามคือใบพาร์ทนะคะใบพาร์ทโบนัสตรงนั้นนะตามกรอบเฟรมเหมือนกันกรอบเฟรมก็มาแต่ละตัวละครเหมือนกันนะคะอย่าลืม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 ตามติดกระแสสายแฟชั่นของเรา <laughs> โอเค ล่ำลาทิ้งท้ายตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะ ก่อนไปนะคะทุกคน ทิ้งท้ายแฟชั่นที่ เราได้ทำการเติมเงินไปครั้งแรกของเซิร์ฟไทย แล้วเราได้เห็นว่าแฟชั่นของชุดที่เรารอคอยมานานที่อยากจะเปย์เล็กๆตรงนั้นนะคะ มันมาโผล่ที่เซิร์ฟไทยแล้วทุกคนแต่มันเป็นสิ่งที่เราอะเอื้อมไม่ถึง เราให้ทุกคนดูมันคือตรงนี้เงินสะสมนะคะทุกคน มันคือชุดน้องเสี่ยวอูวันนี้ โอ้ยตอนเซิร์ฟไต้หวันเราแบบอยากได้มากเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามา แล้วเราก็แบบรอคอยมากว่าเฮ้ยมันจะมาในรูปแบบไหนเราจะแบบสามารถทำสายฟรีได้ไหม หรือว่าต้องเติมนิดๆแต่ทุกคนดูยอดเงินสิ อ้าย ทุกคน ไม่นะ เราต้องปลงน้องเราต้องปล่อยน้องเขาไปนะคะเราคงไม่ไหวที่จะไปถึงนะคะใครไหวไปก่อนเลยพักก่อนนะจ๊ะตรงนี้ ทิ้งท้าย โอเคขอทิ้งท้ายน้องด้วยภาพนี้เลยนะกันนะ โชคดีนะน้องนะทำยังไงดีเดี๋ยวก่อนขอคิดก่อนปกติมันจะมีท่าทางให้ดูนะแต่มันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนะ มีสิ
我叫小五，
ปกติมันจะมีท่าทางให้ดู
跳舞。
ไง ไงแบบเนี้ย
森林之中也有很多的故事。
นี่ไงทุกคน ล่ำลาน้องตรงนี้อ่ะ
哥，你一定要好好照顾自己。
เรามาดูท่าทางกันทุกคนว่าเขามีท่าทางอะไรแล้วบ้าง เราไม่ได้มานะคะเราก็มาเสพจากตรงนี้ได้นะทุกคน <laughs> เสพภาพจากตรงนี้เอา มาพร้อม
哥，你一定要好好照顾自己。唯有你，我希望有来生。即使会献出灵魂，我也在所不惜。唯有你，我希望有来生。